จากวัดอะไรนะครับ
ภูกระแตครับ
ภูดอนแต้ นี่เมากันทั้งคู่เลย มาสององค์ด้วยใช่ไหมเนี่ย
บอครับ
โอ้ย ตายแล้วเนี่ย ขับรถชนผมเนี่ย ป้ายทะเบียนอะไรเนี่ย โอ้ พระ จะไปไหนกันครับ จะไปไหนนะ ฮะ
ไปเยี่ยมครับผม
ฮะ
ไปเขา
จะไปวัดไหนครับ
เขาไม่ผม
แล้วจะไปวัดไหน
ว่าไป
ฮะ
เขาห้วยแตกครับผม
ฮะ
ห้วยแตก
ภูกระแต อยู่ตรงไหนภูกระแต
โอ้ย
โอ้ แล้วยังไงจะเสียค่าเสียหายผมไหมล่ะรถน่ะ ไม่ไปดูผมเลย ขับแล้วก็เมาด้วยเนี่ย ตายแล้วพระ นี่ก็นอนแบบเมาทั้งคู่เลย โอ้ย พระเมาครับ นี่มุกดาหาร หน้านี่ ศรีสวัสดิ์
อาจารย์ เรียกไปลุงเลยครับ